สวัสดีครับร้านเพิ่มทรัพย์นะครับคลิปนี้อยู่กับงานจานสลับขั้วนะครับเป็นลูกขาวสามหุ่นครึ่งนะครับสามารถบังคับงานให้ออกได้เลยแล้วก็เล่นวัดดวงได้ นะครับแล้วก็ จะเอางานเมื่อไหร่ก็ได้เช่นกันนะครับ เปิดนี้นะครับเรียกหก มานี้นะครับถ้าหกเป็นมังกรตัวนี้นะครับ จะสั่งหน้าด้านข้างนะครับจะจะเอาจากมังกรตัวนี้นะครับ ตัวนี้สั่งห้า สาม สาม นะครับยกเบาๆเพื่อเอางานนะครับ หรือจะเล่นหก หกเอียวอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะครับหก หกเอียว นะครับกลับมาเอาเอียวแบบนี้ก็ได้นะครับ นะครับหรือจะไปเป็นหกก็ได้ตัวเดิม นะครับถ้ามันหลุดตัวหนึ่งช่างมันนะครับ คัดต่อเล่นต่อได้นะครับตัวนี้ยืนหก นะครับ ตัวนี้ยืนเรียกสาม นะครับ ตัวนี้เอาสองนะครับ นะครับยกเบาๆนะครับเป็นหก สาม สองได้เช่นกัน นะครับ กลับมายืนหกก็ได้ อ่าเบาไปนิดนึง นะครับ แปลสี่ สี่ สาม สี่ สี่ สามเรียกสิบเอ็ดเรียกหน้าลายอะไรได้หมดนะครับจะออก ห้า สาม สาม หก สาม สอง นะครับได้หมดนะครับ อ่าหรือจะเขย่าให้เอาตัวพื้นอย่างนี้ก็ได้ นะครับ อ่ากลับมาเป็นหกใหม่อีกหนึ่งครั้ง สั่งสี่ สี่ สามนะครับ มาสี่ สี่ นี่นะครับสี่ สี่ สาม สำคัญที่สุดคือน้ำหนักมือนะครับเขย่าแรงออกตัวพื้นนะครับเขย่าเบาๆเอางานนะครับเอาลูกข้างนะครับเขย่าเบาๆเอางานเขย่าแรงๆนะครับเป็นวัดดวงได้เช่นกัน นะครับเป็นวัดดวงได้เช่นกัน ตัวนี้ขึ้นเอี่ยวแล้วก็อ่านเลยจะเอาตัวไหนขึ้นเอาสี่ขึ้นก็เอาสี่มาหาตัวนี้ ตัวนี้โยกมาหาสูงก่อน สี่ เอาห้าก็ได้ นี่ ตัวนี้เอาหก หก สาม สองอ่าวางนี้ หก สาม สอง นะครับเล่นได้หมดอยู่ที่เราพลิกแพงนะครับไม่จำเป็นจะต้องสั่งหกกับเอี่ยวเท่านั้นนะครับมันสามารถสั่งได้รอบตัวได้นะครับหน้าเสือแบบไหนอะไรยังไงรู้ตัวออกนะครับเรารู้อยู่แล้วบังคับได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องกลัวนะครับงานตัวนี้ฟันได้ยืนได้พลิกได้นะครับมันอยู่ในจานตัวนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องเอาตามที่ผมบอกนะครับมันสามารถพลิกแพลงได้นะผมบอกทั้งหมด เดี๋ยวคนอื่นเขาจะอ่านเกมออกนะครับเราก็สามารถกักๆไว้อยากรู้อะไรยังไงโทรมาสอบถามนะครับอยากเป็นงานอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ จัดไปนะครับเดี๋ยวเป็นเองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจานสลับขั้วนะครับลูกสามหุ่นครึ่งนะครับจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ